เยอะแยะมากมายขนาดนี้ใครจะไปจำได้ จำไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าภาษาจีนมันจะเป็นอักษรภาพเนาะ อักษรภาพเช่นเขาเห็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เป็นวงกลมอย่างนี้ นะคะ ภาษาจีนเขาก็เลยเขียนออกมากลายเป็นแบบนี้ นะคะ เขาก็เลยเรียกอักษรภาพ แล้วแบบนี้ใครจะไปจำได้ไหวล่ะ ก็เลยจะต้องมีตัวสื่อกลางนะคะในการอ่านให้มันง่ายขึ้น ซึ่งเราจะเรียกตัวนั้นว่าตัวพินอินนะคะ ตัวพินอินก็คือระบบในการถ่ายทอดเสียงภาษาจีนแบบมาตรฐาน ซึ่งใช้ตัวโรมันในการเขียน ฟังดีๆนะคะว่าเป็นตัวโรมัน แต่ตัวโรมันนี้ก็จริงๆแล้วก็คือเอาภาษาอังกฤษมาเขียนนั่นเอง แต่การออกเสียงไม่เหมือนกัน แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็จะมีแบ่งเป็นพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ แล้วก็ตัวสะกด เหมือนภาษาไทยเราเลย แต่มีน้อยกว่าค่ะ พยัญชนะในพินอินมีทั้งหมด 21 ตัว นะคะ เราจะต้องจำ 21 ตัวนี้ให้ได้ ถ้าเราจำได้เมื่อไหร่เราก็สามารถไปอ่านพินอินได้ทุกที่เหมือนกันหมดเลย กับแถวแรกเราจะมีทั้งหมดเป็นตัว B P M แล้วก็ F นะคะ แถวแรกมีทั้งหมดแค่ 4 ตัว แต่ 4 ตัวนี้อ่านไม่เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ ดูดี 4 ตัวนี้ตัวแรกเราจะอ่านว่า เปอร์ เพอร์ เมอร์ แล้วก็เฟอร์ ค่ะ จดเอาไว้นะคะ เปอร์ เพอร์ เมอร์ เฟอร์ แถวต่อไปค่ะ การอ่านออกเสียงนะคะ ก็จะเป็น เตอร์ เทอร์ เนอร์ เลอ ทันไหมคะ อีกรอบนะคะ เตอร์ เทอร์ เนอร์ เลอ โอเคนะคะ สองแถวที่อ่านมาแล้วมีทั้งหมด 4 ตัว แต่ไปแถวที่ 3 จะเหลือแค่ 3 ตัวค่ะ ง่ายลงมาอีก อ่านตามดังนี้ค่ะ เกอ เคอ เฮอ ครบ 3 แถวแล้ว 3 แถวนี้ออกเป็นสระเออหมดเลย ต้องระวังนะคะ ก็มีจำนวนหนึ่งที่จะออกเสียงไม่เหมือนกันกับที่เราเคยรู้มาในภาษาอังกฤษ อย่างเช่นตัวแรกนะคะ ตัว B บอใบไม้เนาะ แต่พอเรามาอ่านจริงเป็นอะไรคะ เป็นเปอร์ปอปา เห็นไหมคะ ต้องระวังอันนี้ให้ดีว่ามันจะอ่านผิดนะคะ มีตัว B เปอร์ แล้วก็ตามด้วยตัว D ดอเด็กนะคะ แต่เราจะต้องอ่านในพินอินเป็นตัวเตอร์ต่อเต่า เตอ นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือ G เกกอไก่นะคะ ไม่ใช่จอจาน
ก้อยก็จะมาสอนคำแรกที่ต้องเจอกันเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ก็คือคำว่าหนีหาวนะคะหนีแปลว่าคุณหาวแปลว่าดีนะคะ เจอกฎของการใช้เสียง3มาบวกกับเสียง3นะคะ เขาเลยเปลี่ยนเป็นหนีหาว นะคะ การเปลี่ยนเสียงค่ะ เสียง3เมื่อเจอกับเสียง3นะคะ จะเปลี่ยนเป็นเสียงที่2ในตัวแรกและตัวหลังยังออกเสียง3เหมือนเดิม นะคะ เขาก็เลยพูดกันว่าหนีห่าว ทั้งๆที่จริงๆมันมาจากคำว่าหนีห่าวใช่ไหมคะหนีห่าวแปลว่าคุณ ดี รวมกันนะคะ มารวมกันก็เลยแปลว่าสวัสดีหนีห่าว หรือถ้าเรานะคะรู้ชื่อของเพื่อนๆ หรือรู้ว่าคำว่าคุณครูใช้ว่ายังไงคำว่าคุณครูก็คือใช้คำว่าเหล่าซือนะคะ เราสามารถเอาชื่อของคนหรือเหล่าซือมาไว้ด้านหน้า ด้านหลังเราก็ตามด้วยคำว่าห่าวนะคะ ก็จะแปลว่าสวัสดี คนที่อยู่ด้านหน้าอันนั้น อย่างเช่นบอกว่าคุณ A ห่าว ก็แปลว่าสวัสดีคุณ A ค่ะ หรือถ้าเราจะเรียกชื่อคุณครูหรือทักทายคุณครูใช่ไหมคะ เราก็ใช้เป็นเหล่าซือแล้วก็ตามด้วยห่าว
医院โรงพยาบาล 商店商店ร้านค้า 公园公园สวนสาธารณะ นะคะ ถ้าจะบอกว่าฉันไปโรงเรียนก็จะพูดว่า我去学校เรียงเหมือนภาษาไทยเลย我去学校ถ้าเราจะบอกว่าฉันไปโรงเรียนทุกๆวันคำว่าทุกๆวันนะคะ เราใช้คำว่า每天每天แปลว่าทุกๆวัน การเอาคำบอกเวลานะคะ ทุกๆวันอันนี้เป็นคำบอกเวลาคำบอกเวลาในการนำมาวางในประโยคในภาษาจีน เราจะวางไว้ได้แค่2ที่นะคะ คือวางไว้หน้า หรือหลังประธานเท่านั้น หน้าหรือหลังประธานเท่านั้น เรื่องนี้ต้องโน้ตเอาไว้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าทุกๆวัน ฉันไปโรงเรียน ภาษาไทยเราจะพูดว่าฉันไปโรงเรียนทุกๆวัน หรือทุกๆวันฉันไปโรงเรียนจะวางไว้หน้าหรือหลังประโยค แต่ภาษาจีนเราจะวางไว้หน้าหรือหลังประธาน กลายเป็นทุกๆวันฉันไปโรงเรียน นั่นก็คือ每天我去学校หรือวางไว้หลังประธานค่ะ ก็จะเป็นฉันทุกๆวันไปโรงเรียน我每天去学校นะคะ อันนี้คือการวางคำบอกเวลาเอาไว้ในประโยคนะคะ วางไว้หน้าหรือหลังประธานเท่านั้นนะคะ
นอกจากนี้เรายังมีไฟล์เอกสารประกอบการเรียนไว้ให้ดาวน์โหลดฟรีกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาการเรียน แบบฝึกหัด หรือตัวเฉลยแบบฝึกหัดเป็นต้น ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ